กราบสบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคนจ้ามื้อนี้ก็มาพอกับสองสาวติ๊กบ้านนา ชาแนล คือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาอยู่กับงัวคือเก่าพี่น้องมื้อนี้บ่ได้ไปทางใดพี่น้องยังออกทุ่งออกไร่ออกนาคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเผางัวมาเลี้ยงงัวพี่น้องก็คืองัวหมู่บ้านนี้นะ งัวเกิดลูกแล้วพัฒนีลูกมันตายคาท้องหั้นนะพี่น้องวันนี้มันเป็นแผลสติก็ต้องดูแลแล้วก็ ใส่ยาให้มัน บาดทีนี้งัวก็บ่เคยได้ผูกเสือกนะพี่น้องพอมาผูกเสือกมันก็ หงุดหงิดชักขะโยงนะพี่น้องสติก็เลย ถ้าเอาเสือกออกก็จับบ่ได้พี่น้องเพราะทีนี้ก็ต้อง
พี่มาติ๊กแน่ มาติ๊ก
ปัวแผลเขาอีก
มาติ๊กแน่นี่
อืม <laughs> แล้วพอทีนี้สติก็เลยต้องมาเผาเอาเสือกผูก ให้มันลากๆเสือกไปตามกลางนานะพี่น้องถ้าว่าบ่มาตอนเที่ยงก็อย่ามัน มันไปเกี่ยวไม้เกี่ยวซังแล้วก็ตายพอทีนี้นะมันร้อนแดดนะพี่น้องก็เลยต้องมาเผาดูแลบ่ห่างนะพี่น้อง งัวตัวหนึ่งก็หลายหมื่นเหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะเสียดาย งัวตัวหนึ่งก็หลายหมื่นเนาะพี่น้องมันก็เสียดายพี่น้องพอทีนี้ก็ เฮาบ่มีเงินรับเงินเดือนบ่ได้เป็นพนักงานพนักงานคือเขานะพี่น้องเฮาเป็นชาวไร่ชาวนาเนาะ ก็เลี้ยงสัตว์เลี้ยงสาไปนี่แหละพี่น้องก็สร้างชีวิตไปวันๆเนาะพี่น้อง
ละ
นี่เด้พี่น้องมาเลี้ยงงัวกับหลาน ต้องมาเผาทว่าของเนี่ย เสือกไปติดกับไม้ไปเกี่ยวกับไม้กับสังอ่ะพี่น้องมันฮ้อนแดดอ่ะ
งัวตัวนี้ยังขุนอยู่เลย
ตายไวงัวพี่น้อง มันฮ้อนแดดตายไวเด้อพี่น้องนี่ จังไดกับพี่น้องทักทายสบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคนเด้อเออ
งัวตัวนี้ตัวผู้นะปะติ๊กอะ งัวผู้ดิ
มื้อนี้ก็มาพอกับสติคือเก่านะพี่น้องอยู่ตรงไร่ตรงนาเนาะพี่น้องเนาะจังไดก็เอาใจช่วยนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็ไปพ้นต้นหนาวแดดก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องมื้อนี้ ผู้ใดง่วงสติก็ได้พี่น้องอยู่ข้างในข้างหน้าอยู่อยู่พูนกันยังมีพี่น้องยังบ่มาแต่ว่าพวกนี้มันสิมา
แต่ว่าตัวนี้ขุนอยู่เด้อนี่
นี่เท้านี่ขี่หลังมันบ่เนาะ
ว่านะอย่านี่จะไม่ช่างนี่
กอดมันเบิ่งเนาะกอดมันกอดคอมันเบิ่ง ถ้าอันนี้หูได้เลยถ้าอันนี้ เออ กอดมันแพงมันเบิ่งเนาะแพงอะไรแพงมัน คือบ่หนูแต่แต่ แต่นี่แน่สิขอเมียให้บ่หนู
มันก็บ่ขอรอกอันนี้หันเอาตัวอื่นเลย
<laughs> บ่หนูเอาตัวอื่นแล้วบ่หนู บ่หนูเอาอีหูตูบบ่หนู ก็สะเดือดอีอีหูตูบแล้วจูงไป
โตล้วนนะพาไปเด้อ
หูเด้อถามเนาะว่าพี่แล้ว เสื่องเด้อบักแดงนี่บักดำเป็นหูได้ไหมพี่ นี่เป็นเนาะ ไม่ยังชวนกันบ่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยชวนกันบ่เฮ้ย นี่แหละงัวก็บ่ได้แม่นว่างัวใหญ่งัวเตนะพี่น้องงัวกระจอกน่ะนะงัวอสติกเลี้ยงงัวงัวลาดน่ะนะงัวแบบธรรมชาติน่ะนะพี่น้องนี่ค่ะ
อย่า
นี่ล่ะ ต้องมาเผาน้ำกินก็สิหมดแล้วอุกใจสติกะเพราะว่าเขาหน้าบ้านก็ยังเกี่ยวบ่ทันแล้วยังบ่ได้สุกนะพี่น้องก็ต้อง น้ำสิกินก็บ่มีแหล้วเพิ่นก็ได้ ชีวิตเฮาอยู่ก็อยู่กับงัวนั่นแหล้วพี่มาลงมา
มันขุด
เอาไป
เขาก็มีไงยิ่งขายิ่งจับยิ่งเงิน
ชีวิตอยู่กับงัวกับควาย เสียดายต้นนี้ก็ซ้ำนี่ก็หลายล้านเด้พี่น้อง
โอ้ยเป็น
พี่ว่าซ้ำนี่ก็ได้พี่น้อง ซ้ำนี่ก็หาหกล้านแล้วได้พี่น้องเป็นเงินบาทเป็นเงินกีบอ่ะ เพิ่นเลยพี่น้องเริ่มไหวอยู่พุ่น บรรยากาศตรงน้องเนาะ พุ่นแหละ แดดก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง กำลังยังมาย่าน รีบๆหน่อยนะพี่น้องเมื่อกี้ค่ะ ย่านเพิ่นของย่านเอาเสือกไปเกี่ยวกับไม้นะสติ๊กก็เลยฝ่ามานิดนึง ฝ่ามาแหละพี่น้อง ส่วนว่าของติดกับไม้ก็คือว่าตายไวเลยสัตว์พวกนี้นะ นี่นะอย่าเอาไปมันหรอกเอาไปละลายเมื่อถึงเอาไปให้มันหมดหรอ คือว่าตายไวนั่นแหละ พวกนี้มันสู้ได้บ่ได้บ่คือควายได้
ขวดมันปั่นมา
อ่ะ
อ่ะ
เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนี่ยซ้ำนี่ก็ หาหกล้านได้พี่น้องเห็นว่าขนาดนี้ ยาหนู ซ้ำนี่ก็หลายหมื่นอยู่ได้นี่พี่น้องนี่งัวหลานแห้งแพงเอาเอา เห็นว่าเป็นงัวหลานแห้งแพงเลย แต่ว่างัวกระจอกวันนี้แสบเว้ยพี่น้องเลย แต่งัวเทิกน่ะยังหน่อยอยู่
จับแต่ละโอ้ยหมูแดงมันก็เลย
เบิ้งเบิ้งกระดิ่ง กินดิฮ่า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 เออเออเออ เอาเอา กินนะเฮ้ย กินนะเฮ้ยนี่นะกินนะ กินติด
ยามันกินมัน
เมื่อวานนี้มันอยากกินนะว่ากิน นอนได้นะ เมื่อวานนี้เกิดลูกก็ตายไปตัวหนึ่งพี่น้อง
ตายไปตัวนะ
สูญเสียไปอีกตัวหนึ่ง
ข้าฉันเป็นชาวโตเขาทางตัวนะ
ภาษากายประมาณจักโตฮะโน สิบแปดสิบเก้าเกือบเศร้าพุ่นเนาะ
สิบเก้า อันนี้ตายเลยช่องโตผู้ตาย
ถ้าว่าเลี้ยงงัวซื้องัวมาหรือว่าแม่ก็บ่ได้ลงทุน
มันเลย
ก็บ่ได้เสียหายเด้พี่น้องสมมุติว่าซื้องัวแม่ถ้ามีเงินหลายๆเนาะพี่น้อง ซื้องัวแม่จักสิบโตนี่จังซี่นะพี่น้อง ซื้องัวแม่จักสิบโตมันออกปีละลูกละลูกค่ะ สิบโตกับสิบลูกซ้ำนี่ปีสองปีเฮาก็ได้ขายเลยซ้ำนี่นี่พี่น้อง นี่ซ้ำนี่นี่หาหกล้านแล้วได้ขายนี่ แม่นน้อยๆเลยพี่น้องนี่ แพง อยู่บรรยากาศเนาะพี่น้องมันเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำพี่ติ๊กกันเลย
ยังบ่ทันปี
อยู่ตรงไร่ตรงหน้าพี่น้องเอ้ยนี่ ตรงไร่ตรงหน้าเงียบเหงาดีเด้อนี่ ผู้เกี่ยวเขาก็เกี่ยวพี่น้องแต่สติ๊กบ่ได้มาทำมานี่ หมดแดงไผ่เนี่ยบ่เนี่ย ทานี่ให้นี่ก็เอาบ่โหน คือกระแปดเดียวสิฮะเนี่ย ลูกอีใดอ่ะ นี่ได้พี่น้อง <laughs> ง้อมากระโลนนะพี่น้อง <laughs> เนี่ยมากระโดดหน่อย บ่ได้เฮ็ดยามอยู่นี่ก็บ่ได้เฮ็ดนาพี่น้องบ่ได้ เพิ่นอยู่มาพี่เด้อพี่น้อง มาเผาบ่ห่างอ่ะพี่น้อง ยามมันยามมันเสือกไปติดกับไม้กับสางนะพี่น้อง ใช่แหละตุผูกเสือกคือบ่เห็นว่ะหั่นเนาะ บรรยากาศดีดีเด้พี่น้องบ้านสติ๊กนี่ บรรยากาศเงียบสงบ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานะพี่น้องทักทายพี่น้อง มาสุขุสุขคนเด้อพี่น้อง วันนี้สติ๊กก็พามา อยู่ไร่อยู่นาบรรยากาศดีดีเนาะพี่น้องเนาะ ก็บรรยากาศหน้า น้ำเพิ่นระวังเลยเลยไง น้ำกระปุกเดียว มื้อนี้ถือเขามานำเด้พี่น้องมื้อนี้ หิวข้าวแล้วบัดนี้ว่ามันร้อนแดดบ่อยากเมื่อนะพี่น้องมันร้อนแดด สายๆแล้วมันก็ร้อนแดดนะพี่น้อง สิพากันอยู่นี่ก่อน พอกันคือเก่านะพี่น้องอยู่ทุ่งนาคือเก่านะพี่น้อง บางคนก็สิว่าโอ๊ยคลิปสติ๊กคือสิมีแต่ถูกเก่าๆอยู่แต่กับงัวกับควายตอนนี้ยังอยู่กับงัวกับควายอยู่พี่น้อง ค่าเกี่ยวเขา สติ๊กมีคลิปได้ๆก็เดี๋ยวสติ๊กก็สิ ถ่ายลงให้พี่น้องเบิ่งนำกันนั่นแหละ
โอ้ยนอนเลย โอ้
เย็นเนาะเงียบดิ โอ้เขาจะเกี่ยวเขา เออไป <laughs> ถากสะละแง่งนี่ กระโดนกว่ามากระโดนได้พี่น้องง่วงง่วนั่นนะ ง่วงฉันง่วกระจอนนะนะ เมื่อกระจอดนั่นนี่ มันแม่นแนวใหญ่นะพวกแนวน้อยๆนะเมื่อกระจอดนั่นนะ
โอ้ย
ยังเสือคือหักคอ
ตาย ครบคนเลยมดแดง
ขนาดก็เทิกยังกระปิดเดียว น่ากระจอด ฮ้อนแดดได้มันนี่พี่นินแดดแห้งดีพี่น้องมันนี่ค่ะ จุดไว้เนี่ย ถึงเวลาเที่ยงเที่ยงเลยพี่น้องก็หิวเขาวเลยเด้อพี่น้องว่ามาเลี้ยงงัวอะไร สติ๊กกับสิดังไฟ ดังไฟ กับไฟเบ็ด
ก่อพื้นก่อน
ก็พื้นปิ่งปลา เพื่อไปเป็นทานพี่น้อง ยากแล้วพวกเขา
ไม่ใช่ก็มีกระโดด
เครื่องเสียงอยู่ใส่ละ
นี่หนาว
หน้าลูกเลยเนาะ บ่พานเห็นว่าหน้าลูก อื้อลม ลมแห้งหลาย
นี่ นี่หลังเขาเลย
ลมโหดว่ะ นั่งไพ่พี่น้อง เพื่อ กินสังยาเขาพอดีเลย มาเด้งมากอ่ะคือเขาดำ นี่ คือเขาไว้ดิ เอามันหน่อยๆกูปอกกระแป๊กกันได้ยา เราพ่นลิ้นยาวอ่ะ
มาเล่นเหรอ
ทาดีๆแล้วค่อยไปปิ้งปลาพี่น้อง ทานี่เพิ่นดังไผ่ อยากเข้าเพิ่นว่า ดังไผ่สิปิ้งปลาพี่น้อง อยู่กับบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติ แดดก็ร้อนร้อนอีหลีเด้พี่น้อง มันเป็นทานจังปีมันหยัง ติดเด้อเนาะลูกเด้อเนาะพื้นเนาะ เป็นอันคือแปลกๆมานำ ต่อไปในหนูว่ามันว่า เผาปิ้งปลาพี่น้อง
เจ็บ เด้
เอาติไปอะ เอาไปตีไปเถอะ ยอมด้วยล่ะว่าเด้อ ใช่แจ๋วเลย เนี่ยลูก มันไม่ต้องถูกค่ะ อุ้ย กินปีกปลาพี่น้องกินปีกปลาพี่น้อง ยักเข้ามาแล้วเกาะปลา ต่อไปนะก็ยักเข้าไปได้ที ยับ ก็เลยก่อน
ฮะ
ลูกหอกเลย เราก็ไปพี่น้อง เสียได้บวกป่าเห็ดมานะ หักมาเบิ่งปลายใหม่นั่นน่ะ หันไปไปติมาเบิ่ง
ไป
เออ หันหลังหาเออ เออมา มาเจียว พี่เขาอยากกินข้าวพี่น้อย มากับพ่อตุโน ข้ามก็มี
โอ้หมดก็คือ
มันหอมค่ะ นะ กินบ่ได้เจียว นี่เบิ่งค่ะ
กลัวก็มี
เจียวก้อยหน้าพี่น้องใส่ใบตอง ใส่ใบตองเจียวก้อยหน้า กับปีกปลา ปีกปลาเซ่ได้นี่พี่น้องเลย คือของมันเป็นบ้าน จ้างไปเจ้าที่เจ้าทางเด้อ คุ้มครองดูแลเย็นเป็นสุขสิกินข้าวกินน้ำน้ำกัน มาพี่น้องกินข้าวกินน้ำน้ำกันอนุญาตกินข้าวกินน้ำด้วยพี่น้องมันนะ กินข้าวปลามาเลี้ยงงัวมื้อนี้กะสติ๊กก็มาเลี้ยงงัวกับหลานพี่น้อง กินปิ้งปลา เขาอยากนั่นน่ะ มาเพียบเขา แบบบอก คือเขามานำเพราะว่า เขาขาดเมื่อนะพี่น้องมัน แต่ว่ามันแบบหอน ป้าปูมันหนูมาหา โอเค เขาแล้วก็ นอนก็ทำแบบ
อืมก่อป่า
อืมก็ห้อง ป่าอยู่ช่วงนึง ง่ายเลย ตัวก็ดูช่วงนึง
คือสิแสบมันโคตรจ้ะ บ่โดนอีกมาเนาะ ก็บ่โดนมาให้คัก
มาไหม ถ้ามันคือดูเนาะ ถ้ามันคือดู มันถือก็มันหนด บอกเขาคืออืม
เริ่มห้ามปะ
อืม บอกเขาว่า เดี๋ยวเมื่อแบบอ้วนๆเนี่ยมันรู้ได้หรอวะ รู้ได้เขาก็ขึ้นมา รู้ได้ยังเขาเขาก็ขึ้นมา ปีป้าเขาไม่เปลี่ยน
มามาเกลือไหน
ป้ากับป้าเจ๊ผมเนาะ นัวมากินเจียวกัน ฮะ
มัก
จะไปอยากกินเพื่อนกินเจียว
อยาก อยาก
เจียวมันยังเจียว ฮะ
อืม
เจียวมันยังเจียว แซ่บมั้ง
จะ
ฮะ
แบบนั้น
เจียวไปเลยมันดับมันจัง
งานใจไปไหนคือกันนะ
ไม่ไปไม่ได้
เขาใส่มันก็ยังเครียดเลย
อืม จังเป็นไงจังจนแดง จนดำ ทุกคนไปแดกตัว เนาะ
คือว่าไผสิกิน
ก็หลัง กินยา ว่ามันก็ฮ้อนแดดพี่น้องมันเขาห่มมั้ยล่ะ มันกินเจียวไร หมูมันกินเจียว มันมีเจียวไปบอกป้าบ่ำดอกพี่น้องมีแต่เจียวพริกเผานั่นแหละ เผาพริกเป็นแต่ก็ตำเจียว
ป่ามันดีนะอย่าป่า
อืม
แล้วมันไม่เอาเกี่ยว
อืมแบบพริกอ่ะ อืม